สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Road to Road to อะไรเอ่ยวันนี้ Road to วัคซีนนะคะ อี พี หนึ่ง เพราะว่าวันนี้เรามารับวัคซีนกันที่ห้างเซ็นทรัลโคราชนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้มีการลงทะเบียนของจังหวัดไว้นะคะ ก็เป็นของโรงพยาบาลมหาราชนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ ในตัวเมืองอำเภอนครราชสีมานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้วันนัดเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็เป็นเข็มแรกของเรานะคะ วัคซีนที่เราเลือกก็คือ เป็นวัคซีนที่ฉันเลือกอะไรได้ไหม <laughs> ก็คือ Sinovac นั่นเองค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนในวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปลงทะเบียนตรงด้านนี้ นักเองค่ะปะ อันนี้ลงทะเบียนของฉีดวัคซีนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ ต้องต้องเตรียมอะไรด้วยไหมคะ
อันนี้ลงลงทะเบียนกับแอปหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้จะมาฉีด
นัดวันวันที่นี้
อ๋อโอเคเดี๋ยววัดความดันมุมนู้นเลยครับแล้วก็กลับมาตรงนี้นะฮะ
โอเค ได้ค่ะ
เดี๋ยวกรอกข้อมูลเรียบร้อยก็ขึ้นไปชั้นสี่ได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งกรอกข้อมูลกันก่อนนะคะว่า เบื้องต้นไปทำอะไรมาบ้างนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปนั่งกรอกตรงหน้าสตาร์บัคก็ได้ เมื่อกี้เขาบอกว่ากรอกเสร็จแล้วก็ขึ้นไปชั้นสี่นะคะสถานที่ฉีดก็จะอยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะแล้วเราจะไปกันที่ชั้นสี่แล้วก็เอาเอกสารไปยื่นแล้วก็เตรียมตัวรับวัคซีนนะคะ เบื้องต้นก็ สำหรับใครที่มารับวัคซีนก็แนะนำนะคะว่าให้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ทานอาหารเช้ามาปกติเนาะแล้วก็งดออกกำลังกายที่มันหนักๆด้วยโดยวันนี้นะคะวัคซีนของเราก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ Sinovac นั่นเองค่ะก็ ตอนแรกอะลง Sinovac ไปทีนี้มันมีให้ตัวเลือกให้เปลี่ยนเป็นแอสตราเซเนกาได้เราก็ไปเปลี่ยนแต่เอาไปเอามาก็รู้สึกว่าโอ๊ยรู้สึกขี้เกียจรอเพราะว่ากว่าวัคซีนมันจะเข้ามาก็ น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะก็เลยคิดว่าฉีด Sinovac ไปก็ได้เพราะว่า ถึงยังไงยังไงแล้วอะ ตัวที่มันดีกว่าเข้ามาในประเทศเราอะเราก็ค่อยไปฉีดตามหลังก็ได้เก็บตังค์เอาละกันเข็มไม่กี่พัน นะคะ อันนี้โรงหนังใช่ไหมอะ น่าจะโรงหนังคาดว่าน่าจะปิดเพราะว่าโควิดนั่นเองค่ะ หลายอย่างเลยที่เป็นแบบของโรงของเล่นอะ ปิดหมดเลย เศร้าอะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนมันมีจัดแสดงเกี่ยวกับงานศิลปะไว้ด้วย อ่าสอบถามเลยค่ะถ้าได้ใบนี้แล้วไปตรงไหนต่อล่ะคะ
เอ่อเดี๋ยวต้องไปลงทะเบียนที่ช่องไฟกระพริบกระพริบเห็นไหมคะ
อ๋อตรงนู้นเลยใช่ไหมคะที่ป้ายลงทะเบียนเนาะโอเคขอบคุณค่ะปะ
ค่ะแล้วค่อยกลับมา
เตรียมบัตรประชาชนด้วย
ค่ะ
โต๊ะสี่ยังว่างนะคะ
เออขอโทษค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ
ขอบัตรประชาชนนะครับ
ได้ค่ะ
เข้าฉีดวัคซีนนะครับ
ด้านนู้นเลยใช่ไหมคะ
ในหอเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ให้เกียรติคิวด้วยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า มัวแต่ลีลาอยู่ข้างล่างนะคะมัวแต่ถ่าย vlog อยู่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเข้าหอไปแล้วก็มันเป็นหอประชุมของห้างนั่นแหละ แล้วเขาก็ใช้เป็นที่รับวัคซีนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วคิดว่าหลังจากนี้น่าจะเป็นการถ่ายจากกล้องมือถือแทนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนิดนึง
กรอกแล้วค่ะ
แล้วความดันไม่เกินเนาะความดันร้อยสามสิบสี่
เหลือ
ดูด้านหลัง อ๋อเดี๋ยวเขียนข้างหลังด้วยนะครับนี่ เขียนวันที่บัตรประชาชนนั้นด้านหลังนะครับ
อ๋อคิดว่าให้เขียนว่าให้เขียนตอนหลังฉีด
อ๋อเขียนเขียนเขียนเลยก็ได้ครับ
เขียนอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ด้านหลัง
ถึงแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวเข้าไป
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาบัตรประชาชนแม่แล้ว
โอเคค่ะทุกคน เราจะเข้าไปในหอประชุมแล้วนะคะ เจอกัน คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็ได้รับวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นแขนข้างนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูขออนุญาต เนี่ย ตรงพลาสเตอร์นี้นะคะ ก็ รับวัคซีนไปแล้ว ขั้นตอนง่ายมาก เอาจริงๆรู้สึกว่า ไม่วุ่นวายอย่างที่คิด แล้วก็มาถึงปุ๊บได้ฉีดเลย เป็นขั้นเป็นตอนมีเจ้าหน้าที่ คอยดูอาการเราต่างๆ ตอนนี้ก็คือได้ฉีดแล้ว แล้วก็มานั่งรอดูอาการ สามสิบ นาที เมื่อกี้ก็ผ่านไป ห้า นาทีก็รู้สึก เริ่มหน่วงๆแขนหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าปวดอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าทำไม อ่า ลงทะเบียนอะไรยังไง คือจริงๆอ่ะเป็นทะเบียน อ่า เป็นการลงทะเบียนของ อ่า เว็บ โรงพยาบาลมหาราช ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนาะ ก็เพื่อนๆในบริษัท พี่ๆในบริษัทเขาส่งมาในกลุ่มบริษัทก็เลยรีบลงทะเบียนไปนะคะ อันนั้นก็ขอบคุณมากทำให้เราได้รับวัคซีนเร็วกว่าชาวบ้านนิดนึงนะคะ โดยตอนแรกมันก็มีให้เลือกเพียงแค่เป็น Sinovac เนาะ และตอนแรกเราก็มาเปลี่ยนเป็น แอสตราเซเนกา ซึ่งรู้สึกว่ามันคงจะได้ผลกว่า แต่ทีนี้เราจะมาเล่ามุมมองของเราให้ฟังกันเนาะ อ่ะ เอาไปเอามาปุ๊บเราเริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจรออ่ะ เพราะว่าถึงยังไงอ่ะ คือ ไม่แน่ไม่นอน เราก็อาจจะได้มีการฉีดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโควิดเนี่ยในอนาคตมันจะกลายพันธุ์ไปถึงระดับไหน และวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันน่ะมันจะสามารถทำให้เราแบบ จะสามารถแบบ กัน ไวรัสที่มันกลายพันธุ์ได้หรือเปล่าแม้กระทั่งตอนนี้ก็กลายพันธุ์ไปมั่วตัวเลยนะคะก็มีหลากหลายมากเท่าที่เราเห็นเคยเห็นกันมาเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็นรับเป็น Sinovac เหมือนเดิมนะคะจากที่เปลี่ยนเป็นแอสตราเซเนกาคือมันยัง คือมันยังไม่มันต้องไปรออีกหลายเดือนนะกว่าจะได้เป็นแอสตราเซเนกาเนาะทีนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Sinovac เหมือนเดิมก็เลยได้มาเป็นวันฉีดวันเดิมก็คือวันนี้ถึงแม้ประสิทธิภาพอย่างที่ทุกๆทุกๆคนเห็นนะคะว่ามันจะแค่อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เราคิดว่า ถ้าฉีดได้ก็ฉีดไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดตัวดีๆมาก็ ค่อยไปเอาค่อยไปฉีดทีหลังต่อก็ได้นะคะวัคซีนของ Sinovac นะคะวิธีการทำของเขาก็คือจะทำจากเชื้อไวรัสที่เป็นเชื้อตายนะคะแล้วก็เป็นวิธีการทำ วัคซีนดั้งเดิมเลยแหละที่เคยมีมาเช่นเดียวกันกับวัคซีนของโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองค่ะ แต่ว่าไอ้พวกของ ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่ที่ เพิ่งเคยนำมาใช้นะคะก็เป็นเหมือนการสกัด ดี เอ็น เอ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะก็เลย ทำให้การผลิตมันสะดวกขึ้นแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะวัคซีนมันละลายได้เร็วขึ้นแต่ข้อเสียของมันก็คือมันต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำมากๆเย็นมากๆทำให้การขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่มันล่าช้านะคะทำให้แบบใครที่ออเดอร์ไฟเซอร์โมเดอร์นาไปก็ต้องรอนานนิดนึงแต่สำหรับอ่า แอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกาคุยกันหน่อยมันเป็นเทคโนโลยีลักษณะของเขาเรียกอะไรอะ อะเดโนไวรัสก็คือเป็นวัคซีนที่เป็นเชื้อเป็นไม่ได้ตายซะทีเดียวเป็นเชื้อเป็นที่ไม่สามารถแพร่กระจายได้ก็คือพอฉีดเข้าไปปุ๊บอะอาการมันจะค่อนข้างหนักกว่าวัคซีนเชื้อตายอย่าง Sinovac นะคะหลายคนอาจจะบอกว่าฉีดแอสตราเซเนกาไปแล้วมันแบบมีอาการผลข้างเคียงก็คือมือเมื่อยนู่นนี่นั่นแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่สบายเช่นเดียวกันกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปนั่นแหละค่ะก็เป็นอาการคล้ายๆกันในช่วงที่เรารู้สึกไม่สบายนั่นแหละร่างกายมันกำลังสร้างภูมิอยู่แต่ว่าถ้ารอแอสตราก็คงคิดว่าน่าจะอีกนานกว่าจะได้ฉีดก็เลย ฉีดตัวนี้ก่อนละกันเนาะเออฉีด Sinovac ก่อนละกันถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะมีการกร่นด่าคุณลุงตู่ไปมากเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วก็ฉันเลือกอะไรได้อะ <laughs> ฉีดได้ก็ฉีดไปก่อนละกันเนาะทุกคนนะคะก็รีบๆไปลงทะเบียนตรงไหนมีให้รับก็รับไปเพราะถึงอย่างน้อยอ่ะ ให้ร่างกายมันได้มีภูมิคุ้มกัน สักอ่าถึงแม้จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีกว่า ไม่มีเลยนะคะอย่างน้อยก็ช่วยลดอาการทรุดหากเรารับเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมานั้นก็จะทำให้เรานั้นไม่อาการหนักแล้วก็ลดการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ เวลารับเชื้อมาเนี่ยอาการไม่ทรุดหนักถึงขั้นว่าลงปอดอะไรอย่างนั้นค่ะก็คือมีภูมิคุ้มกันในร่างกายนั่นแหละค่ะก็จะดีกว่านั่นเองนะคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ <laughs> คนมาเยอะไหมคะเขาจำกัดโควต้าไหม
อ๋อ ก็จำกัดค่ะตามคนที่
ก็คือกี่ประมาณเท่าไหร่นะ สองพัน คน
ประมาณสองสามคน
อ่า อาการทั่วไปหลังฉีดจะเป็นประมาณไหนบ้างคะ
แล้วแต่คนนะคะ
แล้วแต่คนเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนมากที่พบเจอก็เป็นลักษณะไหน เมื่อยแขน ล้าแขน
ปวดแขนมีเวียนหน้ามึนศีรษะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ วันนี้ก็ตามโควต้าเนาะ สองพัน คน ถ้าถ้าใครไม่มาอย่างนี้เขาจะ สมมติวัคซีนเหลืออย่างเงี้ยค่ะ เขาจะทำยังไงล่ะคะ
แต่ก็จะไว้วันต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ สามารถเก็บได้เนาะ อ๋อ โอเค สู้ๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั่งรอเมื่อกี้ สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็เป็นวัคซีน Sinovac เนาะ แล้วก็เป็น ใบนัดอีกทีเดือนหน้านะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ อันนี้เป็นใบเขาบอกว่ามันเอาไปแลกเครื่องดื่มได้เป็นคลาสคาเฟ่นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองไปแลกดูนะคะ ไม่รู้ว่าคลาสคาเฟ่ในนี้มีหรือเปล่านะคะ ก็อะไรตามนี้ก็บอกตามตรงว่าค่อนข้างรู้สึก เขาบริการดีอะสำหรับของที่นี่นะ แล้วก็ผิดคาดมากๆ เพราะเรารู้สึกว่า เราเคยคิดว่าการไปแบบ รับบริการที่เกี่ยวกับการรับวัคซีน การไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างโบราณ แต่อันนี้คือผิดคาดมากๆค่ะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยสอบถามเรามีอาการอะไรไหมนู่นนี่นั่นมีน้ำมีอะไรให้พร้อมสรรพ ก็รู้สึกโอเคมากๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแออัดอะไรขนาดนั้น แล้วก็คนก็ พอมาถึงก็มีการตรวจสอบเล็กๆน้อยๆแล้วก็ รับวัคซีนไป เขาก็ทำการฉีดให้ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ฉีดไปแล้วนะคะทุกคนนะ แล้วถ้าได้ตัวดีกว่านี้ก็คิดว่าจะฉีดย้อนหลังนะคะ ก็ ต้องบอกนะคะว่า อ่าฉีดไปก่อนให้ร่างกายมันมีภูมิ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะมันจะมีการแก้ไขวัคซีนหรือเปล่า และวัคซีนที่เขาทำมา มันเอาจากเชื้อสายพันธุ์ไหน อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นแรกๆหรือเปล่า และเชื้อที่กลายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถ วัคซีนมันจะสามารถเอาอยู่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันในอนาคตเนาะ แต่ทางที่ดีรับไว้ก็ดีกว่านะคะ อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ โอเค ตอนนี้ side effect อย่างเดียวที่เรารู้สึกก็คือ แขนชาๆแล้วก็ หิว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า แล้วหลังจากเรากินข้าวเสร็จ เราจะไปที่คลินิก ไปไหน ไปทำอะไร ไปทุบหน้า ทุบยังไง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ หิวมากไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ cleansing หน้า และที่เราบอกไปว่าเราจะทุบหน้าก็คือเป็นการทำเอ่อ Dermafix นะคะ ก็เป็นการทำเกี่ยวกับหลุมสิวเนาะ พอดีว่าถ้าใครรู้จะรู้ว่าเราเป็น คนมีหลุมสิวนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขอ cleansing หน้าก่อน จริงๆก็พี่ๆที่คลินิกเขาก็ทำให้ แต่อันนี้เราจะ ล้างเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เขา clean หน้าด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าจะเป็นการลงเข็มเนาะ แล้วก็จะเป็นยังไงไปดูจ้า และนี่นะคะทุกคนเมื่อกี้ที่เห็นทาไปขาวๆก็คือยาชาเนาะวันนี้สำหรับ Road to ไม่โซเลวันนี้ Road to วัคซีนเข็มแรกของเรานะคะ ก็คืออยู่ที่ไหล่เนาะแล้วก็อยู่ที่หน้าอีกหลายเข็มเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นการทำ Dermafix เนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ก็เคยแพ้สเตียรอยด์เนาะสมัยเรียนมันก็เลยทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้างเยอะนะคะ ในสมัยเรียนก็โดนล้อไว้ค่อนข้างเยอะนะคะว่า หน้าเป็นดวงจันทร์บ้างแหละ หน้าเป็นคางคกบ้างแหละ ไม่โกรธนะคะ ไม่โกรธ ไม่โกรธ กัดฟันไม่โกรธนะคะ แล้วก็แก้มันแก้กันไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์นะคะ ถ้าดูใกล้ๆ มันคือ Dermafix คืออะไร Dermafix ก็คือการที่ใช้เข็มนะคะ จิ้มเข้าไปบนใบหน้านะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดแผล พอเกิดแผลเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวหนังแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรอะความอัตโนมัติของร่างกายเราอะสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน สร้างเนื้อสร้างอะไรขึ้นมาทดแทนแล้วมันก็จะทำให้ ผิวหนังที่มันไม่เท่ากันเนี่ยค่อยๆตื้นขึ้นมาเป็นเข็มเล็กๆอะค่ะที่อยู่ในเป็นเหมือนแท่งปากกาเนาะแล้วก็กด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 มันก็จะเป็นทำให้เป็นแผลเป็นเข็มเล็กมากๆเล็กจิ๋วหลิวเลยแหละหลายๆเข็มนะเป็น หลายๆเข็มอยู่แล้วก็กดเข้าไปอันนี้ก็เป็นรอยช้ำนะคะคิดว่าก็คงหน้าสดไปทำงานอยู่ประมาณ สองสาม วันนะคะเพราะรอให้หายแดงแล้วก็ ให้มันตกสะเก็ดก่อนนะคะแล้วมันก็จะตื้นขึ้นตามลำดับเนาะ โอเควันนี้ขอปิดคลิปเลยละกันนะคะสำหรับ Road to วัคซีนเข็มที่หนึ่งเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชมจบแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่างไรก็ฝากติดตามคลิปหน้าจะกลับมากับอะไรก็ฝากไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เราตื่นมาแล้วก็หลังจากเมื่อวานไปฉีดวัคซีนเนาะก็จะมาเล่าอาการให้ฟังกันว่า เมื่อวานมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างอันนี้ที่หน้าแดงเนี่ยไม่ใช่เพราะ ผลข้างเคียงจากวัคซีนหรืออะไรนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเราไป ทำ Dermafix ที่หน้ามามันก็ยังมีอาการ แดงๆอยู่ในบางจุดนะคะยังเป็นจ้ำเป็นจ้ำอยู่แต่ดูในกล้องมันดูไม่ค่อยแดงเลยอะแต่ว่า ดูในกระจกแดงๆอ่ะโอเคสำหรับอาการเมื่อวานนะคะก็ ขออภัยเสียงนางไก่นาง <laughs> นางนกข้างบ้านนะคะเพราะว่าบ้านมีไก่มีนกอยู่ใกล้มากโอเคอาการแรกนะคะก็รู้สึกอ่า ปวดเมื่อยเพลียๆที่แขนข้างที่ฉีดนะคะแต่ว่าไม่ได้ปวดแรงถึงขนาดว่าไม่มีแรงทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็มา อาการที่สองก็คือรู้สึกง่วง หลังจากนั่งรถกลับบ้านมารู้สึกหลับตลอดทางเลย คือง่วงแล้วก็แบบ เป็นเบลอๆแล้วก็ง่วงตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ พอมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านนะคะ อาการที่ถาโถมเข้ามาเลยก็คือหิว หิวมาก หิวแบบหิวอ่ะ เออ แบบว่าจากที่เราไม่ค่อยกินน้ำมงน้ำหวานพวกแบบเป๊ปซงเป๊ปซี่อะไรเงี้ย เราก็ไปหามากินเพราะรู้สึกว่าหิว แล้วก็กินกินเยอะกว่าปกติ แล้วก็อาการที่สี่ช่วงประมาณกลางคืนช่วงที่เรากำลังนอนนะคะ ก็รู้สึกประมาณว่าเหมือนยังไงล่ะ ใจสั่นนิดหน่อย แล้วก็รู้สึก ร้อนเนื้อร้อนตัวแบบนอนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่า ทรมานอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือนอนได้อยู่ แล้วก็หลับๆตื่นๆบ้างกลางดึกนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ อันนั้นก็เป็นอาการอัปเดตเรามาเล่าให้ฟังเนาะ ก็วันนี้จะไปทำงานแล้วนะคะ สภาพที่เห็นก็คือหน้าสดนะคะ เพราะว่ายังแต่งหน้าไม่ได้นั่นเอง ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องใส่แมสอยู่ดีนะคะ ถึงแม้จะได้รับหนึ่งโดสไปแล้ว แต่ว่าภูมิมันยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่นะคะสำหรับวัคซีน Sinovac เนาะ ก็ รอรับเข็มที่สองต่อแล้วกันนะคะ